โอเค สวัสดีครับ สมาชิก ชาวชุมชนคนรัก Forex นะครับ หรือ Cafe Forex Community นะครับ วันนี้นะครับกระผมนะครับ นาย กิติทัศน์เจริญพนาสิทธิ์นะครับ กิติทัศน์เจริญพนาสิทธิ์หรือบอมนะครับ ก็ จะ เอา EA นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ จะว่า EA เทรด 100%ก็ไม่ใช่นะครับ มันเป็น EA กึ่ง อัตโนมัตินะครับ หรือว่าจะเรียกว่า Smart EA ก็ได้นะครับ Smart EA ตัวนี้เนี่ย หลักการทำงานของเขาก็คือว่านะครับ เมื่อที่เราใช้งานนะครับ มันจะเป็นตัวช่วยในการเทรดของเราทำให้การเทรดของเรานั้นง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากดาวน์โหลดไฟล์นะครับ CafeFX Panel มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็น .exe อย่างนี้นะครับ โหลดมาที่เครื่องของคุณนะครับ จากนั้นให้ทำการเปิดโปรแกรม MT4 นะครับ เปิดโปรแกรม MT4 นะครับ เปิดโปรแกรม MT4 <coughs> ล็อกอินอะไรให้ปกติให้เรียบร้อยนะครับ ไม่รองรับมือถือ ไม่รองรับ iPad ไม่รองรับอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าลงใน iPad ได้ไหม ต้องลงใน Windows เท่านั้นครับ หรือว่าคุณจะไปหาเช่า VPS เอาก็ได้นะครับ หาเช่า VPS เอาก็ได้นะครับ หลังจากที่ โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็คลิก Open Data Folder นะครับ จากนั้นให้ทำการ Copy นะครับ CafeFX Panel v 1.3 นี้นะครับ Copy ไปที่โฟลเดอร์ MQL4 โฟลเดอร์ Expert นะครับ แล้วก็ทำการ Ctrl V หรือผ่านเข้าไป มันแจ้งว่ามีอยู่แล้วนะครับ ก็ปิด โอเค นี่คือวิธีติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ Expert นะครับ คลิกที่ Expert นะครับ ถ้าไม่ปิดเปิด MT4 รอบหนึ่งผมแนะนำให้คลิกขวาตรงนี้แล้ว refresh โอเค ทีนี้มาดูการใช้งานของมัน นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้ลาก CafeFX Panel v 1.3 เข้าไปที่กราฟ คู่เงินที่คุณต้องการใช้มันนะครับ ดังตัวอย่างนี้คือ EUR USD นะครับ ติ๊ก common ตรงนี้นะครับ 2 อันนี้ต้องติ๊กด้วยนะครับ ถ้าไม่ติ๊กมันจะไม่ทำงานนะครับ Allow Live Trading กับ Show DLL Import นะครับ Allow DLL Import ขอโทษครับ จากนั้นกดโอเค นะครับจะเห็นว่ามันยังไม่ทำงานมันขึ้นรูปยิ้มหน้าบึ้งอยู่นะครับ ก็ต้องกด Auto Trading Auto Trading มันก็จะขึ้นรูปยิ้มละนะครับ พอมันขึ้นรูปยิ้มเสร็จนี้เราก็มาดูเรื่องการใช้งานกันนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผมเขียนไว้ใน readme ให้แล้วนะครับ ก็คือ นะครับ วิธีติดตั้งค่าไป Close all profit นะครับ ก็คือปิดออเดอร์ที่มีกำไรทั้งหมดนะครับ Close all ก็คือปิดทุกออเดอร์นะครับ Close all sell ก็คือ close sell นั่นแหละ เดี๋ยวผมแก้ให้ใหม่ Close sell นะครับ Close sell ก็คือ ปิดออเดอร์ sell Close buy คือปิดออเดอร์ buy นะครับ MM ก็คือสูตรการคำนวณทุนนะครับ ค่าเดิมคือ 5,000 หาร 5,000 ทุนที่มีหาร 5,000 นะครับ เท่ากับ lot size นะครับ ผมแนะนำนะครับ ก็กดตรงนี้ นะครับกดตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความเสี่ยงที่น้อยลงคุณก็อาจจะใส่ 10,000 นะครับ มันก็จะคำนวณหลอตออกมาให้น้อยลงนะครับ ก็หลอตตามนี้ยิ่งถ้าใส่ตรงนี้ยิ่งมากเนี่ยความเสี่ยงก็จะยิ่งน้อยนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าระบบมันออกมาให้เสี่ยงน้อยนะครับ อยู่ที่คุณกด นะครับ คุณจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือคุณจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว calculator หรือเครื่องคิดเลขให้คุณเฉยๆนะครับ buy ก็คือ buy sell ก็คือ sell นะครับ ส่วน pending ตัวนี้นะครับ pending sell pending sell pending buy ก็คือ pending order นั่นเองนะครับ ระบบจะทำการคำนวณให้ว่า นะครับ คุณจะต้องใช้ sell stop หรือ sell limit นะครับ กรณีที่ราคามันย่อขึ้นไปแล้วคุณต้องการตบ sell อันนี้เขาเรียก sell limit นะครับ คุณก็ลากเข้ามาปุ๊บแล้วก็ปล่อย เห็นไหมฮะ มันจะขึ้น sell limit นะครับ กรณีที่ คุณต้องการ sell stop หมายความว่าราคามันดิ่งลงมาแล้วต้องการ sell เพิ่มก็กดตรงนี้ นะครับ ใส่ lot size ที่ต้องการตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ lot size ที่ต้องการ pending ไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ต้องการใช้ก็ลบนะครับ กรณี pending buy ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ารอย่อแล้ว buy เขาเรียก buy limit นะฮะ buy limit รอย่อหมายความว่าถ้าราคาเขามาเกี่ยวราคาเนี้ย นะครับ มันก็จะทำการ buy แล้วก็ถ้ามันบินขึ้นไปก็กำไร ถ้ามันบินลงมาก็เจ๊งนะครับ โอเค buy stop ก็เหมือน sell stop นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Smart EA ตรงนี้นะครับ Hide ตรงนี้ก็คือปุ่ม Hide นั่นเองซ่อนไม่ให้บังไม่ให้บังกราฟนะครับ แล้วก็มีส่วนของ Hedge นะครับ Hedge ก็คือการออกออเดอร์ฝั่งตรงข้าม นะครับ ที่ติดเพื่อรักษาพอร์ตไม่ให้ margin มันลดนะครับ ไม่ให้ลดลงไปมากกว่าเดิมนะครับคือง่ายๆว่าสมมุติว่าผมขออนุญาตอธิบายเป็นหัวข้อเลยแล้วกัน คุณกำลัง buy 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 จะกี่ไม้ก็แล้วแต่ 0.33 อะไรก็แล้วแต่นะครับ 0.17 อะไรก็แล้วแต่สมมุตินะครับ แล้วกราฟมันกำลังดิ่งแรงๆ คุณคิดว่าพอร์ตคุณทนไม่ไหว แต่คุณ cut ไม่ลง คุณก็ทำการปลด hedge กด hedge พอกด hedge ปุ๊บเนี่ย ระบบจะทำการคำนวณไม้ buy ทั้งหมดที่คุณออกนะครับ คำนวณไม้ buy ทั้งหมดที่คุณออกและออกเป็นไม้ฝั่งตรงข้ามให้หนึ่งไม้นะครับ เพื่อไม่ให้balance มันลบลงไปมากกว่านี้เยอะ นะครับ อันนี้คือการ hedge นะครับ ถ้า ขออนุญาตปิดครับ ถ้าปิดออเดอร์ก็กดตรงนี้ได้เลยสะดวกนะครับ กรณีที่คุณมีทั้ง buy ทั้ง sell คุณกด hedge ไม่ได้นะครับ ระบบจะแจ้งทันทีว่านะครับ สักครู่นะฮะ โอเค ระบบจะแจ้งทันทีว่า buy sell open it now ก็คือ buy sell กำลังเปิดอยู่นะครับ hedge ไม่ได้ โอเค ทีนี้มาในส่วนของ Martingale Martingale คืออะไร Martingale คือระบบเบิ้ลล็อต นะครับ หมายความว่าสมมุติว่าอาจารย์ท่านหนึ่งในห้องบางทีอาจารย์ท่านใดก็ได้นะครับ บอกว่าเออคุณ buy EU นู่นนี่นั่นนะครับ คุณก็กด buy นะครับ กด buy เสร็จ กรณีที่นะครับใน input เนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ ตัวคูณ 1.8 นะครับ คูณ 1.8 จากไม้แรกนะครับ หมายความว่าถ้าไม้ที่ 2 มันออกเนี่ย มันจะเอา 0.01 คูณ 1.8 เป็นเท่าไหร่ นะครับ step ตรงนี้คือ step ก็คือถ้าราคาจากที่เข้าเนี่ยย่อลงมา 300 จุด ให้ทำการเบิ้ลหรือออกไม้ 2 นะครับ โดยเอาตัวคูณก็คือคูณ 1.8 นะครับ แล้วก็ max order ผมตั้งไว้ 3 นะครับ เท่ากับว่า เราผิดทางเนี่ยประมาณ 900 จุดนะครับ 900 จุดเนี่ยในธรรมชาติของ forex เนี่ยก็คือประมาณ 1,000 จุดเนี่ยมันจะมีการกลับตัว พูดถึงกรณีกราฟปกติที่ไม่ได้เป็นเทรนด์หรือไม่ได้มีอะไร พิสดารมากนะครับ มันจะย่อแล้วมันจะกลับตัวนะครับ ระบบจะคำนวณ TP ให้ทันที 3 ไม้นะครับ auto ทุกอย่างนะครับ TP ที่ผมตั้งไว้ก็คือ 100 จุดนะครับ Martingale TP ก็คือ TP รวบนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ ระบบจะไม่สนใจนะฮะว่าคุณจะออกมาเพิ่มเองหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดคุณกดคำว่า Martingale ไปแล้วนะครับ TP จะขึ้นทันทีนะครับ 0.50 คุณกดอีกนะครับ กดอีกก็ TP ก็จะปรับไปอีกนะครับ กดอีก TP ก็จะล่นลงไปอีก กดอีก TP ก็จะล่นลงไปอีก ค่าเฉลี่ยก็คือ 100 จุดนะครับ ถ้าอยากได้ TP สั้นๆ ก็ใส่น้อยๆนะครับสำหรับ scalping หรือคนเล่นสั้นๆนะครับ คนเล่นสั้นๆนะครับ ก็ใส่ตามนี้ นะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ ในส่วนของ Martingale นะครับ บางคนอยากจะเป็นพอร์ตไมโครอยากจะเล่นแบบ 20 ไม้เป็นพอร์ตไมโครนะครับ อาจจะตัวคูณ 1.3 นะครับ ว่าไป 1.3 นะครับ มาติง step 50 จุด อาจจะ 50 จุด หรือแล้วก็ TP อาจจะสัก อ่ะ 60 50 ก็ได้ หรือไม่ก็ 80 ไปเลย นะครับ TP สั้นๆ อยากจบเร็วๆ นะครับหรือไม่ก็100จุดก็แล้วแต่ไปปรับเอา Max Order ตรงนี้ก็คือจำนวนไม้ที่ Martingale จะออกทั้งหมด นั่นหมายความว่าถ้าเกิดจากไม้แรกที่คุณออก ถ้ามันย่อมา 50 จุด มันจะออกไม้ที่ 2 จนไปจนครบ 20 ไม้ นะครับ และถ้าเฉลี่ย TP ก็คือ 100 จุด หมายความว่า ถ้ามันออก buy มาเนี่ย สมมุตินะครับว่า โอเค buy แล้วมันย่อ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 50จุด50จุด20ไม้ก็เท่าไหร่ พันกว่าจุดพันจุดปะ1,000จุด หมายความว่าถ้ามันลงมา1,000จุดแล้วมันสะบัดขึ้นไปประมาณสัก100อ่ะ ก็จบ ก็เลิก แต่ถ้ามันสะบัดลงต่อคุณก็แตก นะครับ เพราะฉะนั้นบริหารเงินทุนของคุณให้ดีก่อนที่ใช้ Martingale นะครับ คนที่เข้าใจเรื่อง Martingale อยู่แล้วคงใช้ไม่ยากนะครับ โอเค ในส่วนอีกอันนึงก็คือ Auto SL นะครับ อันนี้เป็น ตัวช่วยสำหรับคนที่เล่นประมาณออเดอร์ประมาณไม้ 2 ไม้นะครับSL ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับ time frame ที่คุณกดนะครับ มันจะไปคำนวณแนวรับแนวต้านสำคัญของ time frame นั้นๆนะครับ เช่นถ้าเกิดคุณ sell EU นะครับ แล้วคุณกด Auto SL นะครับ ระบบจะไปคำนวณให้เลยนะครับ จากแนวต้านแนวรับที่อยู่ในกราฟ แล้วก็ย่อขึ้นไปอีกประมาณสัก 40-50 จุดนะครับ ผมเผื่อไว้ให้แล้วว่าบางทีมันชนเป๊ะแล้วมันลงนะครับ ก็เท่ากับชน SL ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นย่อขึ้นมาอีกให้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่มันจะมีบางเคสนะครับ บางเคสที่ โอเค อย่างกรณีคุณ sell นะครับ อย่าง EU เมื่อวานกราฟมันขึ้นไปแรงๆนะครับ คุณ sell แล้วคุณกด Auto SL และ SL ไม่ขึ้นนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าราคามันเลยแนวต้านไปแล้วนะครับ หมายความว่า แนวต้านเนี่ยก็คือถ้ามันทะลุไปแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรมาให้ตั้งนะครับ พอมันไม่มีอะไรมาให้ตั้งมันก็ตั้งไม่ได้ มันก็ไม่ขึ้น SL นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจ นะครับ ก็ปล่อยให้มันมีแนวต้าน หรือว่าให้ราคามันย่อลงมาต่ำกว่าแนวต้านกรณี sell นะ มันก็จะตั้ง SL ให้คุณทันทีนะครับ คือเงื่อนไขมันต้องมีนะครับ กรณีที่คุณเข้า sell นะครับสองไม้ SL ก็จะเท่ากันเห็นไหม แต่ถ้าเกิดคุณเข้า buy SL มันก็จะไปอยู่ ด้านบนเห็นไหม มันเป็น Smart EA ก็คือมันจะคำนวณให้ไม่ต้องมามั่ว ไม่ต้องมา 200 จุด ไม่ต้อง 100 จุดนะครับ มันจะคำนวณให้จากแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ คือหมายความว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเล่น H1 เนี่ย คุณ buy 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 เนี่ย แล้วชีวิตคุณยังชน SL อยู่เนี่ยทั้งวันผมว่าพรุ่งนี้คุณเปลี่ยนแนวเถอะเล่นฝั่งตรงข้ามที่คุณจะเล่น นะครับ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จเลยนะครับ คือคนเทรด forex ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ย ผิดทางหมดนะครับ รวมทั้งผมด้วยผมก็ไม่ได้ถูกทางทุกวันนะครับ คือถ้าผิดทางมันก็อยู่ที่ว่าการบริหารความเสี่ยง money management นะครับ รับจำนวนความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะครับ อย่างบางคนย่อ 300 จุดแตก นะครับ ซึ่งทุนคุณมี100คุณเล่น lot 0.50 นะครับ ผมถามหน่อยว่ามีเท่าไหร่มันก็แตกถ้าทุนอย่างนั้นนะครับ ก็อยู่ที่บริหารทุนอย่างเดียว martingale ก็เช่นกัน ถ้ามี standard แล้วคุณใช้ martingale นี่ผมรับรองได้เลยว่าถ้า 10 ไม้แตกแน่นะครับ แต่ค่า martingale ที่ผมเซตมาให้เนี่ยเหมาะสำหรับทั้ง standard และไมโครนะครับ ก็คือ คูณด้วย 1.8 นะครับ pip step 300 คือค่าโรงงานนั่นแหละนะครับ max order 3หมายความว่าเบิ้ลเต็มที่ 3 ไม้นะครับ ถ้า 3 ไม้นี้ไม่จบก็ ผมว่าคุณควรจะปล่อยมันให้มันผิดทางไปเรื่อยๆ แล้วค่อยตบ นะครับ ถ้าคุณไปตบด้วยมือไม้4 TP จะคำนวณให้อีก นะครับจะคำนวณให้อีก คุณจะ pending ไว้ก็ได้นะครับ คุณ buy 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 อ้าวกราฟย่อทำยังไง นะครับ กราฟย่อทำยังไง คุณก็อาจจะ pending pending ไว้ pending buy limit ไว้ โอเค ย่อถึงขนาดนี้นะ ช่วย buy ฉันหน่อย นะครับ พอมันมาเกี่ยวตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดคุณใช้ martingale mode นะครับ คุณ buy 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 สองไม้นี่นะครับ พอมันมาเกี่ยวไม้ที่ 3 ปุ๊บนะครับ ระบบจะคำนวณให้ทันที นะครับคำนวณ TP ให้ทันทีนะครับ ไม่สนว่าคุณจะเข้ากี่ไม้ คุณจะออกเป็น 10 ไม้ คุณจะ pending ไว้ ตามแนวรับแนวต้านนะครับไฟ pivot Fibo แนว trend line อะไรก็เรื่องของคุณนะครับ คุณวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ คุณวางไว้อย่างนี้เลย ถ้ามันเกี่ยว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 ทุกไม้เนี่ย เวลา martingale มันทำงาน มันก็จะทำงานคำนวณ TP ให้อัตโนมัตินะครับ ก็ไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ pending โอเค ทีนี้ในส่วนของ TS break even break even คืออะไร break even คือการปิดยอมขาดทุนยอมเสมอตัวนะครับ เช่น สมมุติว่าคุณ buy EU แล้วดูทรงแล้วมันขึ้นไม่ไกล คุณกด break even เอาไว้ นะครับ martingale ต้องกดออกก่อนนะฮะ พอมันมาชนที่0ดอลนะครับ0ดอลมันก็จะปิดออเดอร์ให้นะครับ ไม่สนใจว่ากี่ไม้ด้วย นะครับสองไม้นี้รวมกัน0ดอลก็ปิดให้นะครับ ในส่วนของ TSL นะครับ ในส่วนของ TSL ก็คือ trailing stop นะครับ กรณีที่คุณ buy EU นะครับ แล้วราคามันดีดแรงขึ้นไปนะครับ ดีดแรงขึ้นไปเกินที่ค่า stop level ของคู่ EU มันจะ ค่า stop level ของ EU มันอยู่ที่เท่าไหร่ 40 นะครับ ดูตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ specification นะครับ หมายความว่า EU ถ้าเกิดคุณ buy แล้วมันกำไรไว้ที่ 40 จุดเนี่ย กรณีที่คุณไม่ได้ตั้ง TP นะ มันจะทำการล็อกกำไรให้คุณไว้ที่ 40 จุดนะครับ ถ้ามันบินไปอีก 40 จุด มันจะล็อกเพิ่มให้อีก 40 จุด เป็น 80 จุด นั่นหมายความว่าถ้าเกิดวันนั้นคุณถูกหวย EU มันบินขึ้นไป1,000 จุดภายในเวลา 5 นาทีเนี่ย คุณก็จะได้ TP ถ้าเกิดกรณีที่คุณไม่ตั้ง TP แล้วคุณกดปุ่มนี้นะ มันจะ TP ไปอื้อเลยอะ นึกภาพออกใช่ไหม นะครับ TSL กับ Martingale ตรงนี้ใช้รวมกันไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องเลือกนะครับ Martingale จะไม่ยุ่งกับอะไรทั้งนั้นนะครับ Martingale คือการเทรดแบบไม่มี SL นะครับ คุณใช้ stop loss อยู่ คุณจะมา Martingale ได้ครับ แต่ว่า auto stop loss จะต้องดีดออกนะครับ ค่า SL ที่มันตั้งแล้วมันจะไม่หายไปนะครับ ถ้าคุณเกิดจะมาเปลี่ยนมาใช้ Martingale คุณต้องลบ SL ออกเอง นะครับ ข้อควรระวังนะครับ มันอยู่ที่สไตล์การเทรดของคุณนะครับ ว่าคุณเทรดแบบไหนนะครับ เทรดแบบไม่สนใจบริหารเงินดีก็ Martingale นะครับ เทรดแบบเทรดเขาเรียกอะไร เทรดแบบ เงินหนา ไม่ใช่เงินหนาสิ อาจจะพอร์ตไมโครอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ เป็นต้น แล้วก็ มีในส่วนของ Super Pig อันนี้เป็นของเด็ดนะครับ ของเด็ด กรณีที่นะครับ Super Pig จริงๆ ก็คือย่อมาจากระบบขายหมูนะครับ ผมเรียกมันเองนะครับ เพราะผมเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาเลยเรียกมันว่า Super Pig นะครับ Super Pig เนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้กรณีที่นะครับ คุณ buy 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 sell อะไรก็แล้วแต่คุณเรื่องของคุณนะครับ คุณคิดว่าเอาทีละฝั่งก่อนเดี๋ยวจะงงนะครับ คุณคิดว่าเนี่ยไม้ buy เนี่ย ไม่ไหวแล้ว ฉันอยากขายหมูนะครับหลอต1.0 อ่ะ ถ้าค่าโรงงานศูนย์ก็คือจะไม่มีจำนวนเงินขึ้นก็คือไม่มีผลนะครับ กรณีที่เอ้ยไม้ buy เนี่ยคิดว่ามันกำไรแค่2เหรียญ หน่วยเป็นดอลลาร์นะฮะใส่2แล้วก็เอาเมาส์ออกแล้วก็กด พอมันกำไร2ดอลปุ๊บนะครับ3ไม้รวมกันมันปิดเลย นะครับ ก็คือการขายหมูเป็นดอลลาร์เนี่ยเห็นไหมปิดแล้วเห็นไหม เห็นไหมกำไรบางทีมันไม่เป๊ะนะ เพราะว่ามันอยู่ที่หลอดที่เราตั้งด้วย เช่นถ้าคุณใส่หลอด10แล้วให้กำไร2เหรียญมันทำไม่ได้นะ ต้องระวังนิดนึงบางทีบอกเอ้จานผมใส่2เหรียญทำไมไม่เป๊ะนะครับดูช่วยดูกรุณาดูราคากับหลอดด้วยนะ อีกกรณีหนึ่ง <coughs> ถ้าเกิดคุณ buy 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 แล้วเฮ้ยกราฟมันลงว่ะ ขาดทุนได้ไหม ได้ใส่ลบ สมมุติว่าอยากขาดทุนลบ10เหรียญใส่ลบ10เข้าไปนะครับหมายความว่า3ไม้ buy เนี่ยถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่า ราคา3ไม้นี้รวมกันแล้วลบ10เหรียญทำการปิดออเดอร์ให้ทันที นะครับ โดยไม่สนใจด้วยว่ามันจะกี่ไม้นะครับ จะ sell จะ buy ไม่สนใจนะครับ สนใจแค่ว่าลบ10เหรียญปิด นะครับ ฝั่ง buy ก็ฝั่ง buy ฝั่ง sell ก็ฝั่ง sell นะ แยกกันนะ ถ้าจะใช้ก็ต้องแยกกันนะครับ ส่วนฝั่ง บวกนะครับ บวกนะครับ ระวังนิดนึงน่าจะใช้ฟังก์ชันนี้ ถ้าไม่ใช้ก็ใส่ศูนย์เข้าไป มันก็จะไม่มีการทำงาน นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ในคู่มือนี้คิดว่าจะเคลียร์นะครับ คิดว่าน่าจะเคลียร์นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับสำหรับคนที่ใช้ martingale นะครับ ก็ใช้อันนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นแบบ 2 ไม้จบ 3 ไม้จบนะครับ ให้ใช้ Auto SL นะครับ เชื่อผมเถอะใช้เถอะ เพราะว่ามันตั้งให้ตามหลักการของ ตำรานะครับ ตามตำราทุกอย่างนะครับ อาจ จะไม่เป๊ะนะครับ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าตั้งเองนะครับ ไม่รู้จะตั้ง 200-300 จุดไปทำไมนะครับ บางครั้งนะครับตั้ง SL ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย คุณลองใช้ดูบางทีเนี่ย คุณอาจจะพบความมหัศจรรย์นะครับ เช่นบางทีมันจะเฉียด SL อยู่แล้ว แล้วมันย้อนขึ้นไปนะครับ แล้วคุณก็มาตอบผมอีกทีหนึ่งว่ามันใช้ได้ไหม นะครับ ใช้ได้ไหมนะครับ ก็ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ โฆษณานิดนึงแล้วกันในวิดีโอนะครับ ก็ผมให้ด้วยใจนะ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะ EA ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะหมดอายุสิ้นปีนะครับ สิ้นปีก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ใหม่นะครับ ถ้าใครอยากตอบแทนน้ำใจนะครับ ก็ เปิดผ่านพอร์ต XM มานะครับ ก็ลิงก์นี่ลิงก์ผมนะ จำง่ายๆเลย xmsignal.com นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้บังคับนะ แล้วแต่น้ำใจนะครับ ผมไม่ได้บังคับ แล้วก็ สำหรับกลุ่มนักเรียนนะครับ ก็ใครจะเข้ามาก็เปิดพอร์ตผ่านลิงก์นี้มานะครับ แล้วก็ กรอกฟอร์มนี้เข้ามานะครับ http icafeforex.com/vip โอเค อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ผมใช้ เทรดสอนกับนักเรียนนะครับ ก็เข้ากลุ่มมาฟรีเหมือนกัน ก็คือเปิดผ่านลิงก์นั่นแหละพูดง่ายๆนะฮะผ่านลิงก์แล้วก็ทำตามเงื่อนไขตรงนี้มานะครับ ทำตามเงื่อนไขนี้มานะครับ อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะ เพราะว่าการที่จะมาเรียนเนี่ยมันต้องอยู่ที่คุณนะครับ ถ้าคุณชอบอาจารย์คนไหนคุณก็มาเรียนคนนั้นนะครับ ถ้าชอบสไตล์ผมปากอย่างนี้ก็มาเรียนกับผมนะครับ ก็โอเค โฆษณาแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะเกินงามนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวรอใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ใช้วันนี้แหละ สวัสดีครับ